ต่อมานะคะก็จะเป็น แผ่น ที่ครูได้ให้นักเรียนไปสองชิ้น แผ่นนี้จะทำการ layout นะคะ เหมือนกัน แล้วก็ทำการตัดจนมีลักษณะแบบนี้ ขั้นต่อมานะคะ เราจะพับสังกะสีแผ่นท้ายเนี่ยค่ะ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พับขอบขึ้นมา แบบนี้นะคะ ค่ะต่อมานะคะ เราจะมาพับฐานกัน เราจะพับเข้ามาแค่ครึ่งเดียวนะคะ พับเข้ามาทั้งสี่ด้านเลยนะคะ